Yay! Hello everyone! Welcome back to English with Teacher Vava. Today we will learn about article. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ teacher จะมาสอนนักเรียนเรื่อง article ค่ะ หลายคนยังใช้ article ไม่ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการใช้ article ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าดูคลิปนี้จบ teacher คิดว่าเด็กๆ หลายๆ คนต้องใช้ article เป็นและถูกต้องอย่างแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่า article คืออะไร article แปลว่าคำนำหน้านามค่ะ หมายถึงคำนามทุกคำในภาษาอังกฤษ ในเวลาที่เราพูดหรือเวลาที่เราเขียน จะต้องมี article นำหน้าคำนามทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะเด็กๆ แต่ก็มีคำนามบางคำนะคะ ในบางตัวหรือบางกรณีที่เราไม่ต้องใช้ article นำหน้าค่ะเด็กๆ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ เราจะได้รู้กันค่ะว่าตัวไหนต้องใช้ article นำหน้า หรือตัวไหนไม่ต้องใช้ article นำหน้าค่ะ เจ้า articles เนี่ยเราแบ่งเป็น สอง ชนิดนะคะเด็กๆ ได้แก่ indefinite article ซึ่งเราจะไว้นำหน้าคำนามที่เป็นคำนามเอกพจน์ทั่วไป หรือที่เรารู้จักกันก็คือ singular nouns ค่ะ เจ้าตัวนี้เราจะใช้ a และ an นำหน้านะคะ ย้ำนะคะเด็กๆว่าต้องเป็นคำนามเอกพจน์เท่านั้นค่ะ ซึ่งถ้าเป็นคำนามพหูพจน์ เราจะไม่ใช้ article นำหน้านะคะเด็กๆจำไว้ให้ดีนะ อีกหนึ่งประเภทก็คือ definite article นะคะ ซึ่งประเภทนี้เราจะใช้นำหน้าคำนามที่มีเพียงสิ่งเดียว หรือคำนามที่เราต้องการชี้เฉพาะเจาะจงค่ะ ว่าเป็นสิ่งนี้สิ่งเดียว ยกตัวอย่างเช่น teacher พูดว่า a table teacher จะหมายถึงโต๊ะตัวไหนก็ได้ใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะว่า a ใช้นำหน้าคำนามที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงหรือชี้เฉพาะใช่ไหมคะเด็กๆ ถูกต้องไหมคะ แต่เมื่อไหร่นะคะที่ teacher พูดว่า the table the table นั่นหมายถึงต้องเป็นโต๊ะตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเลยค่ะ จะเป็นตัวอื่นไปไม่ได้นะคะ ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเลย เพราะคำว่า the เราจะใช้นำหน้าคำนามที่ต้องการชี้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นสิ่งนี้ตัวนี้สิ่งเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้เจ้าสามตัวแสบ a an the กันดีกว่านะคะเด็กๆว่ามันใช้ยังไง เรามาเริ่มกันที่ indefinite article a และ an ค่ะ เราจะใช้นำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์หรือ singular นะคะ ซึ่ง A และ an เนี่ยใช้ต่างกันนิดเดียวเองนะคะเด็กๆ a เราจะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ หรือที่เด็กๆรู้จักกันก็คือ consonant จำได้ไหมคะ ส่วน an เราจะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ A E I O U จำได้ไหมคะ ตัวอย่างการใช้ article a นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะค่ะ A man a teacher a dog a car ตัวอย่างการใช้ article an นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระค่ะ An apple an ice cream an umbrella an elephant ตรงนี้นะคะ เด็กๆต้องระวังให้ดีเลยนะคะ ดูให้ดีๆก่อนนะคะ หากคำนามนั้นขึ้นต้นด้วยสระ แต่ออกเสียงเป็นพยัญชนะ ให้ใช้ a ค่ะ ตัวอย่างเช่น a union a U F O a unit คำพวกนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยสระก็จริงค่ะ แต่เวลาที่เราออกเสียงนะคะ เราไม่ได้ออกเสียงสระค่ะ เราออกเสียงเป็นพยัญชนะ ให้เด็กๆดูให้ดีนะคะ แล้วก็จำไว้เลยนะคะว่า เสียงสระจะออกเสียงเป็นเสียงออ่างเท่านั้นนะคะเด็กๆ แต่ในทางกลับกันนะคะ หากคำนามคำนั้นขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แต่ออกเสียงเป็นเสียงสระ ไม่ต้องใช้อะนะคะ ให้ใช้ an แทนค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า an hour คำนี้นะคะ แปลว่าชั่วโมงค่ะ คำนี้ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัว h ค่ะ แต่มันดันออกเสียงเป็น hour ไม่ใช่ hour นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เมื่อกี้นี้teacher บอกไปแล้วว่า เสียงสระจะต้องออกเสียงด้วยออ่างคำนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถึงจะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แต่เวลาออกเสียงเราออกเสียงเป็นเสียงสระออ่าง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ an นำหน้าคำนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูการใช้ definite article the กันค่ะ เราจะใช้ the นำหน้าคำนามเอกพจน์ หรือ singular ที่ต้องการชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ หรือรู้กันเฉพาะผู้พูดและผู้ฟังค่ะ ตัวอย่างเช่น Where is the dog honey? แปลว่า สุนัขหา ไปไหนจ๊ะที่รักในประโยคคำถามนี้นะคะ ผู้ถามใช้คำว่า the dog ในประโยค เพราะว่าเขารู้กันอยู่แล้วค่ะ กับคนที่จะต้องตอบคำถามนะคะว่า the dog เนี่ยหมายถึงสุนัขตัวไหน เขารู้กันอยู่แล้วค่ะ แค่สองอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ Close the door Joe ประโยคนี้นะคะ ผู้พูดนะคะต้องการให้โจเนี่ยนะคะปิดประตู ซึ่งเขาใช้คำว่า the door นะคะ ที่แปลว่าประตู ซึ่งเขารู้กันกับโจอยู่แล้วค่ะว่าเป็นประตูบานไหนค่ะ
การใช้ the เมื่อต้องการระบุถึงคนหรือสิ่งของเป็นการเฉพาะเจาะจง เฉพาะสิ่งนี้อันนี้เท่านั้นค่ะ The tea in this pot is cold. น้ำชาในกาต้มน้ำหรือหม้อนี้นะคะ มันความเย็นแล้ว The birds on the house are singing. นกที่อยู่บนบ้านกำลังร้องเพลงนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่านกไม่ได้หมายถึงนกทั่วไป แต่หมายถึงเจ้านกที่อยู่บนหลังคา หรืออยู่บนบ้านนะคะ ที่กำลังร้องเพลงอยู่นะคะ
เรายังใช้ the นำหน้าคำนามที่มีเพียงสิ่งเดียวอันเดียวในโลกนะคะ ทั้งนี้นะคะ teacher หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่น the sun พระอาทิตย์ the moon พระจันทร์ the world โลกของเรา the เจ้าพระยา river แม่น้ำเจ้าพระยา the Pacific Ocean มหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งสิ่งที่ teacher กล่าวมานะคะ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ แล้วก็มีเพียงสิ่งเดียวในโลก ถูกต้องไหมคะเด็กๆ การใช้ the นำหน้าคำนามที่เป็นสถานที่ต่างๆในเมือง อย่างเช่น the market the bank the hospital the airport เด็กๆ ลองช่วย teacher นึกอีกสิคะ ว่ามีสถานที่อะไรอีกบ้างในเมืองที่สามารถใช้คำว่า the นำหน้าได้ค่ะ การใช้ the ในการเปรียบเทียบขั้นสูงสุด ตัวอย่างเช่น the greatest man ผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด the smallest cat เจ้าแมวเหมียวที่ตัวเล็กที่สุด the richest woman ผู้หญิงที่รวยที่สุด นอกจากนี้นะคะ เรายังใช้ the นำหน้าลำดับที่อีกด้วยค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเช่น the first boy เด็กผู้ชายคนที่หนึ่ง the second year ปีที่สอง and the third car รถคันที่สามค่ะ
สไลด์นี้เรามาดูคำนามที่ห้ามใช้กับ article นะคะ ห้ามเลยนะคะว่าห้ามค่ะ ก็คือจะเป็นพวกคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะ อย่างเช่น ชื่อคน ชื่อประเทศ ยกเว้นประเทศที่ประกอบไปด้วยหลาย ๆ รัฐนะคะ อย่างเช่น ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ จะมีรัฐต่างๆ มากมายเลย คำนามนับไม่ได้ที่เป็น uncountable noun นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกของเหลวต่างๆ หรือเอส่วนประกอบของอาหารนะคะ มื้ออาหาร ชื่อถนน ชื่อเมือง ชื่อสนามบินต่างๆ การขนส่ง สถานที่ ภาษาต่างๆ บนโลก คำที่ใช้เรียกอาชีพ ตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ และคำที่แสดงความเป็นเจ้าของค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวิดีโอนี้นั่งฟังจนจบเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากนะคะที่ตั้งใจฟัง แล้วก็อย่าลืมนำความรู้ที่ได้วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันค่ะ Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Bye.